พูดคุยเลยครับกับคุณธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์กรนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยหรืออีคอนไทยครับในประเด็นที่ว่าเอกชนพร้อมหรือไม่
อืม
ใช้กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลสวัสดีครับคุณธนิตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิรายุใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็คุณชุติภพนะครับเหนือเหงา
ครับผม
สวัสดีครับคุณทิติภพนะครับ
นะครับอยู่ในสาย
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
อืม
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับกฎหมายที่ร่างตั้งแต่
อืม
2558 แล้วก็เพิ่งจะมาเป็นกระแสในช่วงนี้
อืม อืม
ที่มีการวิเคราะห์ว่าเอกชนจะพร้อมหรือไม่อย่างไรให้คุณธนิตเริ่มได้เลยครับ
อืม
ก็เป็นกฎหมายที่เราดองมา2 ปี
ครับ
อืม
นะตั้งแต่ปี 2558 เนี่ยร่างมา
ครับ
อืม
ตั้งแต่สมัยคสช.
อืม
ครับ
ใช่ไหม
จะ
แล้วก็ไม่พร้อมรัฐบาลก็ไม่พร้อมเอกชนก็คงไม่พร้อม
อืม อืม
ครับ
ก็ดองมา2 ปี
อืม
อืม
นะวันนี้เขาใช้แล้วมาตั้งแต่วันที่1 มิถุนายน
อืม
ใช่ไหม
อืมอืม
ครับ
ตอนนี้มันคงไม่ได้ถามว่าคุณจะพร้อมหรือไม่พร้อมเพราะว่ากฎหมายแล้ว
อืม ใช่
โอ้ใช่
พอไม่พร้อมมันก็ต้องเดินหน้ากัน
ยังไงก็ต้องใช้อืม
ครับ
ถูกต้อง
อืม
ตอนนี้คนไม่ค่อยเข้าใจ
ใช่
ว่ากฎหมายเนี่ย
อืม
ถูกต้อง
มันไปเกี่ยวข้องกับ ไอ้ทั้งชาวบ้านแล้วก็ผู้ประกอบการยังไง
อืม
อืม
โดยเฉพาะไอ้พวกผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อย SME เนี่ย
อืม อืม
ใช่ไหมกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันเป็นการคุ้มครองมันเกี่ยวข้องกับตั้งแต่ลูกจ้าง คนที่รับจ้างนะ
อืม
บริษัทห้างร้านเนี่ย
ครับ
ทั้งในระบบนอกระบบรวมๆกันเนี่ย22 ถึง 23 ล้านคน
อืม
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เกี่ยวกับประชาชนในฐานะผู้บริโภค
ครับ
ที่ เราไป คือเป็นกฎหมายที่เขา Data Privacy เนี่ยเขาคุ้มครองเกี่ยวกับ ไอ้ชื่อของพวกเราอะไอ้ที่รายละเอียดของพวกเราอะชื่อนามสกุลที่อยู่โทรศัพท์อีเมล
อืม อืม
IG Facebook LINE เนี่ยใช่ไหม
ครับ
ประวัติการศึกษาครอบครัว
อืม
สุขภาพ
อืม
ศาสนาอะไรที่เราไปที่ไหนเนี่ยมันต้องถามประวัติเราหมดจริงไหม
อืมอืม
ครับ
คุณไปกรอกไปสมัครงานเนี่ยกรอกกันเยอะแยะ 2-3 หน้าเนี่ยคุณทิ้งประวัติเขาไว้
จะ อืม
คุณไปซื้อตั๋วเครื่องบินเดี๋ยวนี้ก็ต้องมีบัตรประชาชนมีรายละเอียดหมด
ครับ
ไปโรงพยาบาลก็ต้องมีรายละเอียดหมดไปเปิดธนาคารบัตรเครดิตคือทุกอย่างเนี่ย
อืม ต้องใช้ข้อมูลหมดอืม
ใช่คราวนี้มันก็มีไอ้ธุรกิจหรือมนุษย์ไม่ดีเนี่ยเอาไอ้พวกข้อมูลเนี่ยเอาไปขายแ
<laughs> อืม อื
อืม
ล้วบางทีก็โทรศัพท์มา
ม
call center มีพัสดุค้างมั่ง
อืม อืม
ใช่ไหม
อืม
ไปสั่งค้างบ้างแล้วก็โทรศัพท์มายุ่งวุ่นวายกับเราอะ
อืม
นะคนหลงเชื่อก็หมดสตางค์ไปเขาก็คุ้มครองเห็นไหม
อืม อืม
อืม
แต่คราวนี้ไอ้เวลาเขาคุ้มครองเนี่ยเขาเหมือนกับจับจุงแล้วเขาโอ้โห ใช้มุ้งหลังใหญ่ครอบทั้งประเทศเลย
ครับ
อ๋อนี่มันเป็นอย่าง
อืม
อันนี้ถ้าคิดอย่างนั้นคือมันดีไหมดีมันต้องคุ้มครองแต่ว่าไอ้กฎหมายฉบับเนี้ย
นี้ อืม อืม อืม
เขาไปคุ้มครองว่าต่อไปเนี้ย ลูกจ้างคุณจะบันทึกชื่อเนี่ยต้องขออนุญาตเขาก่อนนะ
อืม
ครับ
บันทึกชื่อการเอาไปใช้งานอะไร นะการที่จะอะไรอ่ะ การที่จะไปเก็บไปใช้ไปเปิดเผยอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ครับ
คุณต้องได้รับอนุญาตเฮ้ยคุณนึกภาพความโกลาหลดิ
อ่า
อืม
นะขออนุญาตยังไงกฎหมายลูกยังไม่ออกเลย
ครับ
คุณต้องไปขออนุญาตเจ้าของชื่อ
อ๋อ เออ
อืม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 
นะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ครับครับ
แล้ว ขอยังไงว่าดีคืนดีเขามาดูว่าเขามีสิทธิ์เข้าไปดูการเก็บของคุณด้วยนะ
อืม
อ๋อ
นะ อืม
อ่า
ในตัวกฎหมาย
ลูกจ้างมาขอดูใช่คุณก็มี
ให้เขาไปดูได้ด้วยดีไหมอืม
คุณซื้อของออนไลน์เขาก็บันทึกคุณมีสิทธิ์ที่จะไปขอดูให้คุณบันทึกยังไงไปเก็บข้อมูลเช่นยังไงเก็บดีไม่ดี
อืม อืม
อืม
และประเด็นก็คือกฎหมายเนี่ย มันบทโทษแรงมาก
ครับ
ผมว่าแรงจนเกินไป
อืม อืม
อ๋อ
มีทั้งแพ่งอาญากฎหมายปกครอง
อืม
ครับ
ปรับตั้งแต่ 500,000 ถึง 5 ล้านนะเรื่องเล็กๆน้อยๆก็
อืม
นะ คือกฎหมายแรงงานเนี่ยคุณเอาคนต่างชาติเข้ามาเนี่ยมันเกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ย
อืม ครับ
ครับ
กฎหมายเขาก็ปรับ10,000 ถึง 100,000 แต่กฎหมายเนี่ย มา มีตั้งแต่ 500,000 ถึง 5 ล้านนะ
โหแค่ตั้งต้นนี่ก็หนักแล้วอ่ะ
โอ้โห โอ้โหสารตั้งต้นก็แพง
ใช่ใช่
อืม
แล้วอืม
ใช่แล้วก็จำคุก6
อืม
เดือนถึง 1 ปี
อืม
แล้วแต่กรณีนะอันนี้มันก็มีรายละเอียดมาก
อืม
ตั้ง 12 มาตราหรือ15
ครับ
มาตราเนี่ยบทลงโทษเนี่ย
อืม
อืม
ตอนนี้ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ด้วยนะสามารถมีเบาะแสเนี่ยเข้าบริษัทประกอบการเลยนะ
ครับ
อืม
โอ้โห
ถ้าไปตรวจสอบคุณไม่ร่วมมือนี่ปรับ 500,000 เลย
โอ้โหอืม
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยใช้ไปเดี๋ยวคอยดูเหอะมันจะเป็นช่องทาง
อ๋อ
อืมน่านี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่ไหมแล้วก็
อืม
อย่างเงี้ยคุณมีลูกน้องออกจากงานไปวันนี้พรุ่งนี้เขาเอาคนไปตรวจเลยนะคุณลบข้อมูลเขาหรือยัง
โอ้โห
อ๋อ นี่
นะ
โอเค
ไง
นึกออกไหมฮะ
อ่า
ใช่นึกออกครับ
ใช่ใช่ใช่นั้น
อ่าอ่า
นึกออกนึกออกอือหือ
แล้วมันไม่แค่นี้นะมันก็ไปทั้งหมดเนี่ยอย่างคุณเนี่ยกับผมเนี่ยเมื่อกี้คุณโทรศัพท์มาหาผมเมื่อกี้ใช่ไหม
อืม
คุณเอาข้อมูลผมไปอ่ะ
อืม
แล้วมันอยู่ในเครื่องคุณไหมพวกนี้ผมไปให้คุณไปเช็คในมือถือคุณนะ
อืม ครับ
คุณยังไม่ได้ขออนุญาตผมให้ไปเก็บ
โอ้มันจะโกลาหลนะสิถ้ามองไปถึงรายละเอียดตรงนั้นเนี่ย
คุณยังไม่ได้ขออนุญาตผมให้เอาข้อมูลผมไปเก็บในมือถือคุณอ่ะ
โอ้
อืม
ใช่ไหมอันนี้
โอ้โห
มันจะวุ่นวายและกฎหมายลูกก็ยังไม่ออกมาชัดเจน
อืม
มีแต่ตัวกฎหมายหลักที่ว่า96มาตราเนี่ยนะฮะแต่กฎหมายลูกยังไม่มีออกมาด้วยอือหือ
นะ ใช่ ใช่40 กว่าหน้านะ42 หน้ากฎหมายนี่ใหญ่มากนะ
โอ้ไอ ไอจะให้นายจ้างมีแค่ เลขบัตรประชาชน
อืม
มีแค่เลขแต่
ใช่มันไม่ใช่นายจ้างนะมันไปหมดเลยทุกอนู
ไปหมดเลยอืม
ใช่ไหมไปทั้งหมดเลยอ่ะใช่ไหม
อืม
คราวนี้คำถามว่าไอ้ความพร้อมเนี่ยก็มีมหอการค้าไทยเขาก็ศึกษามาคนพร้อมมี 8%
โอ้โห
เป็นสถานประกอบการเราเนี่ยมี
100คนมีพร้อมอยู่8คนเนี่ยนะฮะ
8%
<laughs> เออ
โอ้โห
นี่ที่เขาสุ่มตัวอย่างนะ
เอาสิ
ครับ
อืม
2-3 พันตัวอย่างแต่ของบ้านเราเนี่ยสถานประกอบการเนี่ยมี
อืม
800,000 แห่ง
อืม
นะและ SME เนี่ยมันเกี่ยวกับทั้งไอนะเจ้าหน้าที่ ทรัพยากรมนุษย์
อืม
IT กฎหมายเนี่ยผมยังต้องมีพนักเจ้าหน้าที่กฎหมายของผมเนี่ยมาดูเป็นมาตราเลยนะ
ครับ
โอ้โห
อืม
อย่างเช่นคุณมีเว็บไซต์เนี่ยตอนนี้เว็บไซต์คุณต้องมีข้อมูลคุกกี้นะที่เรียกนโยบายให้คุกกี้
ครับ
คุณเข้ามาใช้เนี่ยคุณสังเกตไหมตอนนี้เข้าไปเว็บไซต์เนี่ยก็
อ่า
อืม
จะมีข้อให้คุณอ่านแล้วคุณคลิกนะ
ใช่ใช่ ครับ
เพื่อป้องกันว่าเฮ้ยฉันจะเก็บข้อมูลคุณอย่างนี้นะคือต้องบอกเล่า90
บอกก่อนให้เรายินยอม
อืม
ใช่ผมเองก็ต้องมี
ก่อน
notice ไปยังลูกค้าของผมรวมทั้งต้องไปแก้ข้อมูลอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรข้อบังคับการทำงานเลยนะใบสมัครงานเนี่ยต้อง มันละเอียดนะฮะตอน
ครับ
อืม
นี้ผมยังห่วงว่า SME เนี่ยเขาจะปรับตัวได้ไหมแล้วก็แค่คนไป
อืม
พนักงานหรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยนะถ้าเป็นช่องทางหากิน
อืม
รวมทั้งเจ้าหน้าที่รัฐด้วยที่พูดกันตรงไปตรงมาเหมือนกัน
ครับผม
ไอ้กฎหมายแรงงานเราเนี่ยใช่ไหมก็เป็นช่องทางหากินเราก็รู้ๆกันอยู่
อืม
อืม
แต่ทีนี้บอกว่าทำไมต้องมีนะ
เออเออ
นี่เดี๋ยวจะหาเรามาพูดแต่ด้านรถ
เออ
มันก็ต้องมีเพราะว่าหนึ่งก็คือทั่วโลกเขามีกัน
ผมได้ข่าวมาเหมือนกันว่ากฎหมายนี้ก็คือเหมือนกับว่าก๊อปปี้ของฝรั่งมา
ครับ
78ประเทศ
เหมือนกันนะอืมอืม
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่า
อืม
อืม
ไอ้โทษมันแรงนี้หรือเปล่าไง
ครับ
อ๋อ
แล้วว่ารายละเอียดเนี่ยมันจะตรงหรือเปล่าไม่มีเวลาศึกษา
อืม
ใช่ไหม
อ๋อที่ EU เขามี GDPR
แล้วก็ของอาเซียนเนี่ยมันก็ไปอยู่ใน
อืม
อืม
AEC Blueprint
ครับครับ
อืม
นะ
อืม
อืม
ก็ต้องรู้ไว้ฮะโดยเฉพาะเจ้าของสถานธุรกิจรายเล็กรายน้อยเนี่ย
ครับ
อันนี้น่าเป็นห่วงเพราะว่าถ้าธุรกิจอะไร
นะ ถ้าไปจ้างเขานะ 300,000 กว่าบาทนะ 200,000 300,000นะ
อืม ใช่ อืม อืม
อืม
หมดตัวเอาง่ายๆนะถ้าเกิดว่าโดนฟ้องแบบว่า ยิบย่อยเข้ามาเนี่ยรายเล็ก
ใช่ใช่
ครับ
รายน้อยเนี่ย รายใหญ่นี่จ้างทนายได้จ้างมาดูข้อกฎหมายได้อย่างคุณพี่นี่แหละ
ใช่แล้วเราให้อำนาจเจ้าหน้าที่รัฐมากไปกฎหมายให้มาก
เออแต่ว่า SME เนี่ยยังไงเนี่ยอืม
ใช่เอางี้ครับคุณธนิตฮะ
อืม อืม
ประโยชน์ของการที่เราสมมุติว่าธุรกิจของเราเนี่ยนะครับเป็นจำนวนไม่น้อยสามารถปฏิบัติได้ตามกฎหมายฉบับนี้
อืม อืม
เราได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
มีประโยชน์อะไรอืม
ประโยชน์เพราะว่ามันกลายเป็นกฎกติกาโลกไปแล้ว
ครับอืม
มันเป็นระเบียบการค้าโลกไปแล้วมันต่อไปมันก็จะเป็นเรื่องของว่าถ้าคุณไม่มีเขาไม่ค้าขายกับคุณ
อืม
อ๋อ
อ๋อความน่าเชื่อถือ
ผมเองก็เจอเนี่ยในประเทศเนี่ยคุณจะ
ความน่าเชื่อถือ
อืม
ไปคิดว่าต่างประเทศนะคุณไปค้าขายกับบริษัทฝรั่งบริษัทญี่ปุ่นหรืออะไรต่างๆหรือเขาทำใส่
อืม ที่อยู่ในประเทศเรานี่แหละ
อืม
เกณฑ์เฮ้ยเขาต้องเข้ามาดูเลย
อ๋อ
เขามีสิทธิ์เข้ามาตรวจบริษัทคุณด้วยนะผมเนี่ยมีประจำนะเขาส่งบริษัท
มาฮะ
survey มาตรวจพนักงานเรามาตรวจกระทั่งแสงไฟฟ้า
อืม
อืม
ประสุ่มว่าคุณจ่ายตังค์เขาครบไหมคุณมี environment ยังไงอันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาอ่ะเพราะว่าเขาเข้าสู่มาตรการนี้เพราะยังไงเนี่ยมัน
อืม อืม
สำหรับบริษัทที่มันก็ไม่มีทางเลือกอะนะ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราต้องไปศึกษาว่าไอ้บทลงโทษมันแรงไปหรือเปล่าของต่างประเทศก็เป็นยังไง
อืม
แต่ผมก็ไม่เชื่อว่าอย่างอินโดนีเซียที่เขากำลังจะเข้าเนี่ย
อืม ครับ
อืม
นะหรือประเทศเวียดนามหรือฟิลิปปินส์เนี่ยเขาจะมีมาตรฐานดีกว่าเราเพราะว่าของ
อืม
อืม
เราก็ดีกว่าเขาคราวนี้เขาก็เริ่มใช้กันมาแล้วเนี่ยมันต้องไปเจาะผมไม่มีเวลาไปลงลึกว่าเขา
ครับ
อืม
บทลงโทษเขาแรงแต่บทลงโทษเนี่ยมันแรงไปจริงๆเรื่องนี้เนี่ย
อืม
มันเป็นแค่ค่าปรับก็พอปรับเบา
อืม
ครับ
ๆให้สถานประกอบการเขา
ปรับให้รู้สึกว่าเออมันผิดนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
เกรงกลัว
อืม
คราวหลังจะได้ไม่ต้องทำแต่นี่ปรับแบบดูแล้วหมดตัวเลยนะเนี่ยหลักแสนหลักล้านเนี่ยอืม
ใช่ใช่เพราะเขาไม่ได้เจตนาครับ คือไปทำเป็นว่าเหมือนเป็นโจรอ่ะ
อืม
อืม
อันนี้เป็นกฎหมายเนี่ยเราต้องการให้ทุกคนมีระบบคุ้มครองข้อมูล
อืม ครับ
อันนี้เราเห็นด้วย
อ่า
อืม
ถ้าคุณไม่ทำรัฐก็มีค่าปรับ
อืม
พอสมควร
อืม
ใช่ไหมเคสไปเท่าไหร่ล่ะเคสละ
อืม
5,000 แค่นี้มันก็ตายแล้วใช่ไหม
อืมอืม
เออ
ลูกน้องใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ว่าเราไปเล่นกันขนาดนี้มันก็จะกลายเป็นช่องทางผมพูดตรงๆมันจะเป็น
อ๋อ ครับ
อืม
ช่องทางหากิน
ครับครับ
อืม
ถ้าธุรกิจใดเนี่ยที่จะค่อยๆวางแผนหรือปูทางในการเรียกว่าให้ความร่วมมือ
อืมกับกฎหมายอืม
กับกฎหมายเนี่ยฮะ step แรกในการเริ่มต้นนี่ต้อง
จะทำไง
แนะนำต้องทำยังไงครับ
อืม
ถ้าไม่จ้างเขา
ครับ
นะซึ่งแพงมาก 200,000 300,000 บาทเนี่ยเห็นแต่รายเสนอมาเนี่ยผมก็ทำที่ธุรกิจผมเนี่ย
โอ้โห
อืม
ก็ไปอ่านศึกษาก็เอากฎหมายมา
ครับ
กลางเลย
57ไอ้อะไรอะไอ้96มาตรามาอ่านให้เข้าใจ
ใช่ใกล้หกมาตราอืม
แล้วเราก็ออกป้องกัน
40หน้า
แล้วก็ออกมาเราต้องทำอะไรบ้างเช่นเขาบอกว่าคุณต้องมีเจ้าหน้าที่ อะไรนะคุ้มครองข้อมูลนะ
อืม
ควบคุมข้อมูลนะ
ครับ
ระบบมาตรฐานแบบนี้นะคุณต้องมีระบบคุกกี้เนี่ยแค่คุกกี้คนก็ไม่เข้าใจแล้วคืออะไร
เออ
ใช่ไหม
อืม
ไอ้เนี้ยคุณต้องไปศึกษาแล้วก็ต้องมีเจ้าหน้าที่
ครับ
HR นี่ปัญหาคือคุณมีไหม
อืม
HR ที่มีความรู้เจ้าที่ IT ต้องมาวางระบบ
อืม
เจ้าที่กฎหมายถ้าไม่มีคุณไปจ้างเขา
อืม
โอ้โห
นี่ก็เหนื่อยบางทีมันต้องไปแก้ในซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์
ครับ
อืม
ถ้าคุณไม่มีโปรแกรมเมอร์เองคุณไปเข้าคิว
อืม
แต่โปรแกรมเมอร์มันก็แพงแล้วก็
อืม
งานเขาก็มีเยอะใช่ไหม
ครับ
ครับ
ทุกคนก็คิดแบบเดียวกันก็คือพูดง่ายคุณต้องไปศึกษากฎหมายก่อนแต่คือเขาจะมี
อืม
grace period ให้นะ
อืม
หมายความว่ายังไม่บังคับใช้ด้วย
วันก่อนผมพูดคุยกับผู้รู้ท่านหนึ่งในหน่วยงานเนี้ยเขาบอกว่าเขาให้ปีหนึ่งครับ
อืม
แต่คุณไม่ได้บอกไงว่า grace period อะไรบ้าง
เขาเหมือนกับว่าจะไม่ได้ว่าจับจริงหรือปรับจริงเนี่ยปีหนึ่งฮะอืม
มันก็ควรจะอย่างนี้ใช่ไหม
ครับครับก็ให้ปีหนึ่งฮะ
ครับ
ผมเห็นด้วยใช่เขามี
อืม
grace period ได้แต่อย่างเงี้ยคุณควรจะประกาศออกมาหรือยังผมยังไม่เห็นประกาศออกมาเลย
อืม อืม
อืมโอ้โหแล้วความรู้ความเข้าใจเนี่ยอันนี้สำคัญคือยังทราบกันไม่ทั่วถึงเลยถูก
อืม
เวลาคุณมองเนี่ยอย่าไปมองบริษัทในตลาดหลักทรัพย์มีสัก
ไหมฮะ
1,200 1,300 บริษัทเท่านั้นเอง
อืมอืม
อ่าครับผม
หรือบริษัทใหญ่ๆคุณต้องมองไปพวกตัวเล็กตัวน้อย
ใช
อื่ม
ต่างจังหวัด
SME ต่างจังหวัด
ใช่แม่ค้าร้านอาหารนี่เหมือนกันหมดเลยนะครับ
อืม
โดนด้วย
อืม
มีลูกจ้าง7 คน 8 คนนี่ เหมือนกันหมดเลย
โอ้โ
ไม่แต่คุณอย่างที่ผมยก
โอ้โห
ห
ตัวอย่างเนี่ยใช่ไหมอย่างคุณเนี่ยเอาบันทึกชื่อของผมเข้าไปแล้วเนี่ยผมจะเกิดผมจะเล่นงานคุณเนี่ยพวกนี้ผมไปแจ้งได้ไหมว่าขอดูหน่อยมือถือคุณเนี่ยมีชื่อผมไหม
อืมใช่ เออ อืม ความซวยจะมาเยือนเลยว่างั้นเลยนะฮะ
อืม
ใช่ใช่ใช่แต่ผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาบอกว่าการบันทึกข้อมูลต้องขออนุญาตเจ้าของก่อนนะ
<laughs> โอ้โห อืม
อืม
คุณขอผมหรือยังอ่ะใช่ไหม
อืม
มันก็มันเป็นธุรกิจธุรกรรมอ่ะ
อืม ครับ
อืม
อืม
ใช่ไหม
แต่คือมันเป็นการได้รับความยินยอมเพราะว่าถ้า
จริงๆเราเห็นด้วยที่เขามาป้องกันได้พวก call center หรือไอ้พวกที่เขา
นะฮะ
อืม
เอาชื่อเราอ่ะนะ
อืม
อืม
มาขายของเนี่ยอย่างนี้เนี่ยไอ้นี่เราเห็นด้วยใช่ไหม
อืม
แต่ไอ้แบบนี้มันไม่ได้คุ้มครองแล้วนะ
อืม
อืม คืออันเนี้ยเป็นกฎหมายผมเรียนถามอย่างนี้ฮะเป็นกฎหมายลักษณะที่ตอนมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยผมทำเกี่ยวกับ ระบบความปลอดภัยนะครับของทางหมู่บ้านเนี่ยนะครับตอนแรกจะขายบัตร Easy Pass นะครับก็คือพวกสัญญาณบลูทูธเข้าโครงการเนี่ยเราก็อยากจำกัดจำนวนว่า บ้านละหลังละ2ใบพอเพราะเรากลัวเขาเอาไอ้บัตรเข้าโครงการเนี่ยไปให้เพื่อนไปให้ญาติไปให้ใครซึ่งมันเยอะเกินไปใช่ไหมฮะ
อืม
ฮะฮะ
เราก็เลยตั้งว่าเราขอ บัตรประชาชน
อืม
ใช่ไหมฮะกับ สำเนาบัตรประชาชนเพื่อมายืนยันว่าบ้านนี้เลขนี้เนี่ย
อืมอืมอยู่เออ
นะครับสั่งซื้อไปกี่ใบแล้วเพื่อที่เราจะได้ไม่จำหน่ายซ้ำปรากฏว่าก็มีคนบอกว่า
อืม อืม อืม
ต้องระมัดระวังในการเก็บข้อมูลตรงนี้อย่างมาก
อืม
เพราะว่า
นี่ไง
ใช่ไหม
ใช่
อืม
มันคือตรงนี้เลยถูกไหมฮะ
ใช่ นี่แหละ
เออ
รปภ.หรืออะไรเนี่ยหรือคนไม่รู้พวกประธานหมู่บ้านทั้งหลายเนี่ยผมก็
อ่า
อืม
เคยเป็น ประธานหมู่บ้านเนี่ยนิติบุคคลในพวกนี้เนี่ย
อืม
อ่าอ่า
ใช่ไหม
พอกฎหมายนี้มานี่โอ้โหเรากลัวนะ
ตอนเนี้ย คุณพูดอย่างเดียวไม่ได้ไปขอเขานะแล้วคุณมีเอกสารให้เขาเซ็นยินยอมป่ะ
ครับอืมต้อง
อื ม
มันต้องมีเอกสารด้วย
มี ครับผม
อืมอืม
แล้วคืออันเนี้ยที่เขาบอกที่เขาแนะนำก็คือว่ามีนายแบงค์เนี่ยบอกผมว่าถ้าคุณไปเก็บเขาแบบเนี้ยเอามาเก็บไว้เนี่ย
อืม อืม
ถ้าวันหนึ่งเช่นเขาไปเล่นเกมหรือว่าเขาไปใช้อินเทอร์เน็ต
อืม อืม
แล้วไปโดนเว็บพวก18บวก20บวกเนี่ยดูดบัตรดูดเงินในบัตรเครดิตไปเนี่ย
อืม อืม
เขาไม่รู้เขามาโทษคุณได้นะ เขามาแจ้งว่า
อืม
ต้องถือ
มันรั่วไหลไปจากคุณถูกไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ไอ้นี่มันคุณคงถามก่อนกฎหมายนี่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าไอ้กฎหมาย
ครับผม
อืม
เองเลยว่าถ้าคุณไปเก็บเขาแล้วไม่บอกเขาเนี่ย
อืม
อืม
คุณก็เจอ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญนะกฎหมายบอกไม่เกี่ยวกับเจตนาหรือไม่เจตนาเลยนะอันนี้อันตรายหนัก
อืม
โอ้โ
ก็
โอ้โห
ห
มีข้อความด้วยไม่เกี่ยวกับเจตนาหรือไม่เจตนา
ปกติกฎหมายนี่มันจะมีอันหนึ่งที่ว่าขาดเจตนาหรืออะไรเนี่ยนะ
ไม่มีกฎ
แต่ข้อนี้เนี่ยไม่มีเลยใช่ไหมกฎหมายฉบับนี้นะ โอ้โหอ้างไม่ได้เลยว่าขาดเจตนานะโอ้โห
ไม่ถึงกับเจตนา ใช่ต้องไปอ่านนะมันตั้ง 42 หน้า
<laughs> โอ
อื้ม
พระเจ้า
ที่ได้ผมว่าไม่ได้สนใจเท่าไหร่ก็นึกเป็นงานของ
นะ
HR
อ่า
ครับ
แต่ตอนหลังเอ๊ะ มาดูเองอันนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่แล้ว ฮะ
ต้องมาดูเองต้องเดี๋ยวผมฝากเลยนะท่านผู้ประกอบการเนี่ยดูเองนะเรื่องนี้
โอ้โห ครับ
อืม
อย่าล้อเล่นนะ
อื
ครับ
มอัพ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเมื่อกี้เขา
นะฮะ
grace period ก็หมายความว่าผ่อนผันระยะเวลาปรับหน่อยนะ
อ่า
ประกาศชัดหน่อยมันต้องออกเป็นกฎกระทรวงหรืออะไรมา
อืม ใช่ใช่
ครับครับ
สองเนี่ยกระทรวงดิจิทัล2 ปีเนี่ยตำหนินิดเลยนะไม่ทำอะไรอ่ะ
อืม อ
อื
ื
ม
ม
มันควรจะประชาสัมพันธ์หรืออะไรเนี่ยคณะกรรมการ
ถูกถูก
ใช่ใช่
ก็เพิ่งตั้งเมื่อ
ถูกถูก
อืม
มกราคมนี้มั้งใช่ไหม
อืมอืม
อืม
ผมแนะนำว่ากระทรวงดิจิทัลเนี่ยควรจะตั้งเป็นศูนย์นะ
อืม
ครับ
ศูนย์ให้ความรู้ศูนย์ให้คำ
อืม
อ่าใช่ใช่
ปรึกษา
อืม
อืม
นะศูนย์ให้ความรู้ให้คำปรึกษาอะไรพวกนี้เนี่ย นะแล้วก็มีต้นแบบอยู่ในอินเทอร์เน็ต
อืม อืม
วางไว้บนเว็บไซต์คุณ
อืม
อะไรไม่เป็น
มาศึกษาได้อืม
ไปดึง ไปเอาดึงออกมาเลย
อืมเป็น
ครับ
ฐานข้อมูล
อืม
ใช่ไหม
ให้ความรู้
ผมหาไม่เจอนะผมไปดูของกระทรวงดิจิทัลมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันนะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้
อืม
ใช่ไหม
อืม
นะครับ
โอ้โห
ก็ต้องไปดูของบริษัทใหญ่ๆที่เป็นต้นแบบ
ครับ
อืม
มันก็ลอกเข้ามาทั้งหมดไม่ได้ใช่ไหม
อ่า ครับ
อืม
งั้น
แต่อย่างเงี้ยกระทรวงดิจิทัลควรจะมีต้นแบบวางไว้แล้วก็มีศูนย์ฝึกอบรมมีศูนย์ให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
อืม
เมื่อกี้เราพูดถึงบริษัทใหญ่ในการที่จะให้ความร่วมมือทีนี้นะครับคุณธนิตเพิ่งบอกว่าพวก SME ก็จะต้องอยู่ในกฎหมายฉบับนี้ด้วยเนี่ย
อืม
ทีนี้ถ้าเพื่อป้องกันตัวเองนายจ้างอยากป้องกันตัวเองเช่นเจ้าของร้านอาหารมีลูกจ้างอยู่แค่สัก5คนเอา
อืม
นะฮะรวมแม่ครัวด้วยร้านเล็กๆต้องเริ่มต้นยังไงก่อนครับ เพื่อให้ไม่โดน
ก็ก่อนอื่นเนี่ย
ครับ
คุณก็เอาง่ายๆก่อน คุณจะเก็บข้อมูลอะไรก็ให้เขาเซ็นหน่อยเอกสารว่าถ้ามีแค่ไม่ถึง10
อ่า
คน
อ่า
อยู่กันพี่น้องด้วยช่วยเซ็นหน่อยนะ
ครับ
อืม
ยินยอมให้ฉันเก็บข้อมูลเธอนะ
อืม
เพราะเราต้องเอาไปใช้ในการ
อืม อืม
จ่ายเงินเดือนต้องใช้ในการ record ต้องอะไรเนี่ยนะก็ให้เขาเซ็นหน่อย
อืม อ่า
แล้วก็
อ๋อ
ใส่ไว้ในใบสมัครงานเผื่อต้องรับคนเข้ามาใหม่
อ่าโอเคคือทำแทนที่จะง่ายๆว่าเอาแค่
ใช่ไหม ใช่ใช่
อืม
สำเนาบัตรมา
สองเนี่ยเวลา
อืม
เซ็นสำเนาถูกต้องต้องมีหนังสือ
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เล่มนี้แนบไปด้วย
อ
เวลา
อืม
ืม
ลูกค้าเข้ามาโทรจองหรือออนไลน์เนี่ยบางทีมันมีข้อมูล record เรามีเว็บไซต์ใช่ไหม
ครับ
อืม
แล้วก็ไปใส่ข้อมูลพวกนี้ว่าเอ้ยของฉันเนี่ยนะ
ยินยอมอืม
ต้องขอครั้งเนี่ยเวลาข้อมูลที่เข้ามาเนี่ยนะฉันขอเก็บไว้นะ
อืม อืม
ครับ
เพื่อใช้ในธุรกิจจะไม่เอาไปทำอะไรที่ไม่ดีนะ
อืม
อืม
จะเก็บ A B C D ก็เขียนไว้ก็เป็นเรียกว่าคุกกี้ก็ไปวางไว้บ
ครับ
อืม
นเว็บไซต์ของเราอันเนี้ยรายละเอียดมันยากฮะพูดกันเป็นชั่วโมง
งั้นไม่เป็นไรฮะงั้นคร่าวๆต่อไปและในวันที่เขาลาออกหรือว่าเราไล่เขาออกสมมติ
อืม อืม
เราต้องลบข้อมูลเขาไหม
เราก็ต้องบอกระยะเวลาว่าฉันขอเก็บนะ2 ปีนะปีหนึ่งนะ
อ่า
แต่บางกฎหมายก็บอกต้องเก็บ10 ปีแล้วก็บอกว่าหรือว่าตามกฎหมายอื่นๆที่เขากำหนดไว้เช่นชื่อกฎหมายแรงงานเขาบอกต้อง10
อืม
ปีมั้ง
อืม
ใช่ไหม
อ๋อ
อืม
เราก็ป้องกันตัวไว้ว่าฉันจะเก็บไว้นะ
ครับครับ
อืม
1 ปีนะ2
อืม
ปีนะบางทีเราไปแก้ไม่ทันไงลบไม่ทัน
อืม
อืม
ออกวันนี้พรุ่งนี้เด็กมันไปแจ้งมาเนี่ยเราแย่ละ
ตลบห
<laughs>
ใช่ไหมแล้วก็ใส่2 ปีอะไรแต่ต้องลบจริงๆนะ
ลังเราอีก อืม
ครับผม
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
เออเออ
คือต้องไปศึกษาแล้วก็
อืมอืม
เริ่มจากเล็กๆไปก่อนอะไรเล็กไม่เป็นไรแล้วก็ค่อยๆทำแต่บริษัทที่มีคน400
ฮะ อืม
500 คน 1,000 คนอันนี้ไม่ได้นะอันนี้เรื่องใหญ่
ครับผมอ่ะ
เออ
สุดท้ายครับ
มันไม่ข้อมูลลูกจ้างเราอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
อืม
บุคคลที่เราติดต่อด้วยลูกค้าเราอะ
ผมสุด ครับผมสุดท้าย
อืม
นะ supply chain
คุณธนิต ครับ ขอ
ครับ
พอดีเวลาใกล้หมดสุดท้ายฮะควรจะให้เวลาในการที่จะไปเริ่มบังคับปรับจริงเนี่ยควรจะให้เวลากรอบเวลาสักเท่าไหร่ก่อนจะดำเนินการ
อืม
เขาไม่ยอมแล้วไงเขาเขียนไอ้ภาคเอกชนกกรสภาอุตสาหกรรมก็ไปขอเขาบอกต่อไป2
จริง อ่า
ปีแล้วเขาไม่ต่ออะไรแต่ว่า
สองละอืม
ไอ้ grace period เนี่ยเราอยากให้เรื่องบังคับใช้เนี่ย
อืม
แล้วก็ระหว่างนี้ถ้าเป็นไปได้ทบทวนค่าปรับหน่อย
ครับ
อืม
เอาให้มันพอสมน้ำสมเนื้ออย่าให้ตายกัน
ครับ
อืมอืมอืม
อืม ครับผม
และเป็นช่องทางหากินกันเท่านั้นแหละฮะ
ครับ
ครับอืม
แหมตาลุกวาวเลยนะ500,000เริ่มต้นเนี่ย
เหรอ
นะครับ
แม่
โอเค
มันปากเลย
ครับผมอ่ะก็รบกวนเวลาเท่านี้ครับพอดีเวลาช่วงนี้หมดพอดี
<laughs> อ่ะ
ครับ
ครับผม
เลยนะครับขอบคุณมากนะครับคุณธนิตครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับคุณเด้อครับครับผมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
โอ้ยดีนะยังไม่เป็นเจ้าของกิจการ